มาดู 6 ปีก่อน กายฮารุ รีวิวไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝเช็คบิลแล้วช็อกราคาหน้าชาไปเลย กายฮารุรีวิวไข่เจียว ปูร้านเจ๊ไฝอร่อยระดับมิชลินก่อนกิน 1,000 บาท จ่ายบิล 2,000 คลิปเป็นไวรัลอีกครั้ง กลายเป็นคลิปไวรัลที่กลับมาเขย่าโซเชียลอีกครั้งสำหรับคลิปรีวิวการไปกินร้านเจ๊ไฝประตูผีร้านอาหารชื่อดังระดับมิชลินของสองสามีภรรยาสาย ลุยไก่รัชชานนท์และฮารุสุประกอบที่หลายคนคุ้นหน้าจากคอนเทนต์ครอบครัวอบอุ่น ในคลิปที่เผยแพร่เมื่อประมาณ 6 ปีก่อนทั้งคู่พากันไปต่อคิวอย่างเรียบง่าย เพื่อชิมอาหารในตำนานโดยสั่งเมนูเด็ดอย่างไข่เจียวปู ราคาตอนนั้น 1,000 บาท ผัดขี้เมาทะเล ราคาตอนนั้น 500 บาท และเมื่อเช็คบิลมาแล้วทำเอาคุณพ่อกายกับคุณแม่ฮารุปาดเหงื่อเบาๆ เพราะไข่เจียวปูขยับขึ้นเป็น 2,000 บาท และผัดขี้เมาทะเลเพิ่มเป็น 600 บาท โดยฮารุบอกว่าเพิ่มเส้นเข้าไปเองเลยเข้าใจได้ ถึงจะราคาขึ้นแบบช็อกเบาๆ แต่ทั้งคู่ก็รีวิวตรงไปตรงมาว่า ราคาแรงจริงแต่ก็อร่อยจริง พร้อมกับบอกว่าหน้าชาปากชาขาชาไปเลย เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ขำขันและฮาแบบปาดน้ำตา ซึ่งเมื่อถูกขุดมาแชร์ใหม่อีกครั้ง ก็กลายเป็นไวรัลสนั่นอีกครั้ง และคอมเมนต์ก็สนั่นอีกเช่นกัน